เออเริ่มสักปีละ
มาแล้วเอาให้คุ้มเนาะเพียงเนาะเพื่อเพื่ออันคนกินฮอดสาวจ่อยพี่น้องนานๆมา ส้มยาวๆส่งคลิปไปเลยเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุขุน เอฟ ซี สมองสิบนอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องเฮาให้ผ่านกดไว้พี่น้องตอนนี้ฮะกะ เจ็ดร้อยสามสิบกว่าซับพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องยังอีกสองร้อยปลายเด้อพี่น้องปลายกับปลายแก่ๆซ้ำพี่น้องฝากกินในอ้อมอกอ้อมใจเด้อทุกผู้ทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้องขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า มาเห็นภาพเก่าๆพี่น้องเอ้ย มาเห็นภาพเก่าๆโรงเรียนบ่อนเคยสอน ซื่อๆอยู่พี่น้องบ่ได้อยากมาสอนอีกคือเก่าจักดีซื่อๆอยู่เป็นอันซื่อๆอยู่ คิดฮอดบ่คิดฮอดหากให้มาสอนนี่มาบ่ได้พี่น้อง อืมถึงสิ ถึงสิมีเงินเดือนก็มาคืนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยได้ก้าวออกไปแล้วก้าวคืนมาบ่ได้จักมันเป็นจั่งใดบุ หัวจิตหัวใจมันบ่คือเก่าเนาะ มันเคยผ่านแล้วนะพี่น้องมันเลยเป็นอันแบบว่าบ่อยากกลับคืนเนาะ นางน่ะบ่แล้วพี่น้อง นางบ่แล้วนางไปตักอันแกงขี้เหล็กมาให้เฮา จะแม่นนางใจดีพี่น้องเอ้ยจะคันบ่เอาก็ยันเสียน้ำใจอย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อเจ้าหน่อยสิว่าคุณโนเอ้ยสาวจ้อยแล้วบ่มีเธอได้เจ้าเฮงไปเอาของเราเนาะเพราะว่า เฮาก็บ่ได้เอาดอกพี่น้องสิ ยันนางเสียน้ำใจก็เลยว่านางก็ไปเอามาให้เลยเฮาก็ โอ้ยคือสิเข้าใจกันอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ชมบรรยากาศเอาเด้อพี่น้อง จังไหนก็เว้าพี่น้องพี่น้องแล้วก็ผู้พังมันก็คินหูคือเก่าอีกแล้วเนาะ เออแม่เบิดเอาลูก ไปตักแกงขี้เหล็กมาให้เฮาจนได้ นี่รถเฮา จังได๋ก็ขอบคุญขอบคุณแล้วก็ขอบใจพี่สาว
เออ
หลายๆเด้อ
แซ่บแซ่บ
อืมพี่น้อง แซ่บ
แบกมันไปหน่อย
แบ่งให้ได้พี่น้อง
มันกินลายพุด
เออเอ็งเสียมือให้อีแม่ซีม
อืมก็แซ่บเฮ้ย
อืมเป็นตาแซ่บอยู่ได้
ที่ได้บ่บ่มีหมกฮอยกับกระดูกหมูของนั้น
เออกระดูกหมูกับบักฮ้อยน่ะแซ่บได้เฮ้ย
อืม
ป้านางไปแย่ไข่มดแดงมาใส่พี่น้อง
โอ้ยว่าได้ทองคำเนี่ยเฮ้ยมันจะขายป้ายคือ
อืมใจแม่น มาเธอได้นั่น
ว่าครบมือว่าโอ้ยไปหา
มาเธอได้นั่นบ่เคยพลาดเนาะว่าสิบ่ได้หยังคืนมาพี่ลูก
ไปหาหน่อไม้กะ หาไม้ก็บ่ได้ให้มันอึดคุณก็แห้งเออ
อึดแล้ว เออคันโตบ่ได้ถือว่าสุดแล้ว
แม่นมันจะสอบบ่มี
มา
จะไปหา
ไปเหี่ยวเอง
จะไปหาซื้อเออได้อยู่ดอกเออ
อืมโอ้ยมันเบิดแล้วเฮ้ยมันก็เกินไปแล้วมันแรงมันเข้าสู่ฤดูแล้งไวอีหลี
เออ แม่นนะเขาก็ได้ก็แหงไปเนี่ยโอ้ยมันไปกินว่าเออ
อืม อืมเขาก็ได้แก่แหงเขาก็ได้แก่แหง
อือแหง
ปกติ
ไปหาเนี่ยไข่มดแดง
เข้าสู่ยามแล้งไวอีหลีปีนี้นะเอ้ย
แม่น
มึงดูเดือนสองนี่ยังบ่ยังร้อนเลย
เออ แม่น
หนาวน้อยเดียวเนาะ
พูน พอแล้วมันเดินหาเพื่อสิกินเออ
อืมเดือนห้า
แม่น
หลังสงกรานต์หรือช่วงสงกรานต์นี่ก็ได้กินแล้ว
แล้วกลับ เขาเจ้าก็เข้าไปซื้อพี่น้องอยู่บ้านมุงเนาะเบิดบ้านบ่มีหน่อไม้แบบว่าเขาเจ้าขายดีแบบว่า
แต่เก่าคือไม่เตียง
บ่มีให้เขาหากระโปรงบ่ทันป่นบ่ทัน
บ่งบ่ทันอืม
อืม แม่เขาเจ้าอยากหน่อไม้พี่น้อง
หน่อไม้เองน่ะบ่ออกเลย
เออ แล้วเขาอยากปลูกหน่อไม้เขาขายดีก็ยัง ทำขายดี
เอ้าลูกก็แบบจะกล้องแม่
<coughs>
ขอบใจเด้อเฮ้ยเด้อ
ก็บ่มีไผอีตู่เฮ้ย
เออผักอีตู่มันก็อึดบ่ติ
เอิ้น
ขนาดเองปลูกผักอีตู่เป็นสวนก็ยังเบิด
อืม แม่นนะนะนาเดียน่ะเขาสิเอายายายาให้
<laughs>
อืม นี่สิเพิ่นสิขาย
อัน ผักขี้เหล็กเธอไปเอาเท่าใดเฮ้ย
แค่เอาเฮือนน้องดำไปกินเอามันอืดแถวนี้บ่มี
อืม อึดอีหลีผักขี้เหล็กอะ
เอออืด
แต่เก่าคือบ่อึดบ่ได้อยากบ่
แต่ว่า เฮือนตะโพก็มื้อย่างเข้าไปมื้อหนึ่งเหลียวหาก็บ่เห็น
เขาบักถิ่มเบิดอะ
เขาหานเขาหานโป่ง
คือว่าบ่อือเขาหาน
มาโพเขาบ่ได้อึดมาโพน่ะเฮ้ยแต่ว่าบ่มีขี้เหล้ากิน
เออบ่มีขี้เหล้ากิน ฮึ
ขี้ยาขี้ยามันก็บักม่วง อืมเขาเขาซื้อให้กินมื้อนั้น
อืม ป้าเองน่ะหนาเองน่ะปรุงครีมไว้แล้วบ่ได้ทาเป็นทีสองทิศแล้วสิวขึ้นแหละ
เออ นี่นะ ทาครีมดำ
บ่มีเวลาทาเฮ้ยลูกอัน ลูกนอนดึกลูกนอนแปดเก้าโมงแล้วแม่ก็หลับเลยแม่ก็หลับนำลูกเลย
ๆเออ หน้าก็เริ่มเกลี้ยงทาพรกลางเว้นกลางคืนน่ะบ่ให้เขาบ่ให้ทาทากลางคืนทาครีมกับพรพอ
อืม อืม
อืม
นางก็เริ่มแหละเพราะว่านางมีเงินได้เงินอันซื้อ
เอง ครับไปบ่เขาว่า
เครื่องสำอางพี่น้อง
บ่ได้ไปว่าเออเอ้ยว่าบ่มีเงินบ่ได้ไปว่าเขาชวนไปบุญบ่ได้ไป
อืม
เขามีรถตัวบ่มีรถเนาะ
อืมแม่น
อืมแต่เฮ้ยแต่ปันเองเติมมันให้เองเด้อ ที่ผู้เทพเพิ่นน่ะเนาะเติม
อืม
มันก็แพงคุมื้อนี้
เติมน้ำมันก็ลิตรหนึ่งสิไปกลับได้บ่น้อยเดียว
แม่นเอ้ย
ผัดแพงๆซะ
เดี๋ยวนะตัวขี่รถเองตัวก็เติมให้เองเองขี่รถตัวเฮาก็เติมให้เขามัน
อืมๆๆ
เปลี่ยนเติมกันพี่น้องอยู่เฮือนอยู่เฮือนมันเกี่ยวให้กับแพงน้ำมัน เพิ่นก็ดอกขนมให้กับแพง
บ่
เขามันอยากเคี้ยวเออ ขนมห่อละน้อย สิบพัน
โอ้โฮ
คิดเบิ่ง ความแพงพี่น้องเอ้ย เออ
ข้าวของแพง บ่ว่าแต่อยู่ไสพี่น้องแพงคือกันเบิดบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยเพราะว่า
หยังก็แพงเบิดนะ แม่น เออ นะ
ของเราส่วนหลายก็ส่งมาแต่ไทยเนาะ
แม่น
คนที่ขายแถวลาวเรานี่ก็ของก็ส่งมาแต่ไทยเบิด
ว่าเอ้ตัวเราบ่ ตัวเราบ่อยากเราบ่ซื้อเองน่ะ
ส่วนหลายพี่น้อง
มันแพงเกิน
มีแต่ของนำเข้าเฮ้ย
เออ
ว่าง่ายๆก็มีแต่ของนำเข้าแล้วก็แพง
สบู่ให้ก็แพงก็ก้อนหนึ่งสิบห้าพันเออคิดเบิ่ง
สบู่อัน อันนั้นก็ก้อนหนึ่งซาวพันเฮ้ยซาวสามพัน
มื้อ
อิงออนหั่นเด้ ซาวพันหั่นบ่คง
เขาว่าทาให้หน้าเกลี้ยงหน้าขาวให้ขี้ผาออก
แม่โทรนำล่ะเฮ้ย
นะมันเป็นโทษตาพี่น้องเอ้ย
อีแม่โทรฮัลโหลเบิ่งๆ ตื่นบ่ เออตื่นแล้วเออสิเมื่อแล้ว
ตื่นว่าจะแท้
ไปเด้อพี่น้อง สืบต่ออยู่
ไปนะพี่น้อง
สืบต่ออยู่อันหน้าเฮาต่อพี่น้องโทรนำแล้วน้องลูกตื่นเลยไปะปะปะแล้วไปแวะซื้อขนมอีกได้นี่
อ่ะละอันนี้นี่ เพิ่นได้เมื่อเพิ่นก็ได้ของฝากมาพี่น้อง
ขอบใจเด้อจ้าสาวจ่อย
อ่ามากินเด้อเอาให้มันใหญ่กินเด้อ
ตื่นไวเถอะวะ ออกมาหอดเลยพี่น้องแน่ อู่เป่าอู่แปนและใช้คนได้ซา โอ้ยเสือกฟางหอยตังแรงตังแรง หอนบ่ สภาพมันจะบ่อยากอยู่
กูเก็บเหงื่อแตกแล้วกูอุ้มลงมาแล้วอุ้มตากแดดลงมาแล้วแล้วสอบเนี่ย
ขีดตก แดดจะแก่นี่ได้
แดดแก่ๆก็อุ้มแข่งแดดลงมาโลดมันทนทานกับแดด
เอาแม่ซี่มึงดู
ไหนยัง
แกงขี้เหล็กอีจ่อย
อ่า
มันแบ่งให้
เหงื่อผดเนาะ
มันว่าแซ่บแซ่บ
ใส่ไม่ใส่ใส่มดแดงบ่ใส่
อืมมันว่าใส่ไข่มดแดง มันบ่มีหมักหอย
ล้างกัน จะก่อนเด้อนมมาเด้อ
นมฮันนี่เออ อยากและหายและ
โอ้ยมันหายพอแห้งเมื่อยอุ้มเลย
<laughs> คือหายไวแท้เฮ้ย
มันเหี่ยวก็เปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนเหี่ยวจักเทื่ออะไร
เหี่ยวตัวเดียวแล้วเปลี่ยน
เออเหี่ยวเลยอยากก็ได้
อยากเด็กหน่อยมันจะมี
บ่มีหยังมีแต่นม มาฮอดแล้วพี่น้องเออไปซีมึงดูยาย ไปแต่แซ่บอยู่ได้อค่ะวะเนาะ น่ะเอารวยอยู่ สืบต่อพี่น้อง โจรโจร โจรมาจากไหนโจรมาจากป่า ป้าเถอะ มันบ่นอนอยากข่าวจนสั่นเลย <laughs> แต่มาปั้นข่าวดูว่าน้องกลัวจะสิมันจักหมาก อ้าเธอเฉพาะจังเอิญแม่ ปีกก็ยังสองปีกอืม งั้นไปแม่สิเบิ่งเองบัดนี้ ใช้ขี้โต๊ะกันได้ติแม่
ใจ อันนาใจยำน้ำด้วยใจตา ใจจี ใจยำน้ำด้วยใจ
โอ้ยจักเว้าอีหยังเด้โอ้ย
จีด้วยนะ
อ่างเด้ เอาคือบ่ได้ว่ามื้อนี้วะ
โอ้ยเอากระเท้าเดียว นี่ คือเขากระเท้า
อาหมักสมมอ โอ้โหพี่น้อง แค่กันซ้ำมัน ปื้อนั่นปื้อนั่น <laughs>
ไหนเนี่ย
เฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวนี้
อืม มันแดดเจ้าก็ไปเออเบิ่งอ้อยมาอีกแล้ว แดดๆเท่ากับกลุ่มไฟเนาะแม่ ยายเอ้ยยาย อาชีพหาขี้ตกเป็นหลัก
ใจต้องใจตุลา
ถ้าฤดูแล้งมาแล้วก็อยู่ไม่ได้คันบ่ไปหาขี้กระตก ป้าโทนอนบัดนี้ก็ก็ก็
เออ
ท่านอาบน้ำซ้ำหอนยามอาบน้ำนอนนะบัดนี้ เธอตื่นยามใดกราบให้เธอยามนั้น เพื่อสินอนป้าตัวกุมก็จะสตายอีหมู
โตโตยัง
ไฟอยากแห้งเลยนี่ ยังสองปลีกคอรอ ถ้าสีขาวกับยังไม่ต้มไข่บ่สีต้มให้นี่ พรมไผ่มี
โตตาจุดมไตหนู
ต้มต้มต้มไข่ให้มันเรียบ
ที่ตอนนี้อยากจิ้มตาจีเด
ถามมาดูแลสีกันบอกกะปีกเป็ด ซื้อมาเท่าไดอันอะไรแล้วเพิ่นกินนำ
ตาจีเด
แดดแล้วพี่น้อง ไปหาชาวจอยมากับบ่จบซ้ำ ถ่ายต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง คงจะไม่ว่ากันนะจ๊ะฝากเบิ่งฝากส้มด้วยเพียงเด้อ ฝากกดติดตามให้หน่อยจ้า พอได้เงินเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์หน่วยถ่ายคลิปตัวนี้พี่น้อง ยังไม่ผ่านเลย ให้ผ่านกดไว้ในพี่น้อง
เนี่ยอ่อนนะ น้องไม่
บ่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 ยากสินอนอยู่นี่จะมาสอ
ดู